ขย่าจนไม่ได้ยินเสียงน้ำ เสร็จแล้วก็สเปรย์ค่ะ สเปรย์ให้ทั่วนะคะ รอแป๊บนึงให้เขาทำงานก่อนประมาณ 1-2 นาที
ครบเวลาแล้วนะคะ รีดเลยค่ะ ลูบเลยค่ะ ลูบเรียบ ลื่น หอมจริงๆ ลูบก็ง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายนะคะ แบบหนาด้วยนะคะ ก็จะรีดยากนิดนึง แต่ว่าใช้สเปรย์ตัวนี้ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายเลยนะคะเนี่ย ง่ายมากเลยค่ะ สะดวกประหยัดเวลาด้วยนะคะ เหมาะสำหรับเราพกไปท่องเที่ยวเดินทาง เวลาเราพับเสื้อผ้าออกจากกระเป๋าแล้วมันไม่เรียบ เราก็ใช้ตัวช่วยตัวนี้